สวัสดีครับผม เรื่องการประเมินผลการปฏิบัติงานเนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากซับซ้อนใช่ไหมครับ แต่วันนี้ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เราจะมาค่อยๆ แกะรอยไปทีละขั้นตอนเลยสำหรับพนักงานจ้างของอบตสร้างถ่อโดยเฉพาะ รับรองว่าพอฟังจบแล้วจะเข้าใจภาพรวมทั้งหมดแบบเคลียร์ๆเลยครับ เอาล่ะ คำถามยอดฮิตเลยที่หลายคนอยากรู้ก็คือ ไอ้ขั้นตอนการประเมินเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ แล้วมันต้องผ่านด่านไหนบ้างกว่าจะรู้ผลกันแน่ มาครับ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย และนี่อาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยนะครับ รู้ไหมคะว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะ ตามกรอบเวลาของทางราชการแล้ว เขาใช้เวลาแค่ แปด วันทำการเท่านั้นเอง โอ้โห ถือว่าเร็วมาก แล้วก็มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนสุดๆ ไปเลย โอเคครับสำหรับเนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนหลักๆ ด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มจากภาพรวมใหญ่ ๆ ของการประเมิน แล้วก็ไปดูกันที่จุดเริ่มต้น คือการวางแผนร่วมกัน จากนั้นก็ไปดูขั้นตอนสุดท้ายของการประเมิน แล้วใครเป็นใครในกระบวนการนี้บ้าง และสุดท้ายถ้าเกิดเรามีข้อสงสัยหรืออยากจะร้องเรียนเนี่ย จะต้องไปที่ไหน ครบจบในที่เดียวเลยครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ ภาพรวมของการประเมิน คือก่อนที่เราจะไปลงลึกใน detail แต่ละจุดเนี่ย เรามาทำความเข้าใจภาพใหญ่กันก่อนดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วการประเมินผลเนี่ยเขาทำไปทำไม แล้วโครงสร้างหลักๆ ของมันเป็นยังไง พูดง่ายๆเลยนะครับ หัวใจสำคัญของการประเมินผลก็คือ มันเป็นกระบวนการที่เป็นทางการมากๆ เพื่อจะดูว่าผลงานของเราแล้วก็พฤติกรรมการทำงานของเราเนี่ยมันเป็นไปตามเป้าหมายที่ตกลงกันไว้หรือเปล่า และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะส่งผลโดยตรงเลยนะครับ กับการพิจารณาเลื่อนขั้นค่าตอบแทนของเรานั่นเอง ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ เราสามารถแบ่งกระบวนการทั้งหมดออกเป็น สาม ช่วงใหญ่ ๆ ได้เลย ช่วงแรกก็คือ ช่วงเริ่มต้นครับ เป็นตอนที่เรากับหัวหน้ามาวางแผนร่วมกัน ต่อมาก็คือ ระหว่างรอบ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราทำงานไปเรื่อยๆ มีการติดตามความคืบหน้ากันไป และสุดท้ายเลยก็คือ เมื่อครบรอบ ซึ่งก็คือช่วงเวลาของการประเมินผลอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ เอาละครับ งั้นเราไปเจาะลึกกันต่อในส่วนที่ สอง เลย นั่นก็คือการเริ่มต้นหรือการวางแผนร่วมกันนั่นเองครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าขั้นตอนนี้เนี่ยเหมือนกับการวางเสาเข็มของบ้านเลยนะสำคัญมากๆครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ยนะครับ มันคือการนัดคุยกันระหว่างผู้ประเมิน ซึ่งก็คือหัวหน้าของเรา กับผู้รับการประเมิน ก็คือตัวเราเองนี่แหละครับมานั่งคุยกันเลยว่าจะกำหนดเป้าหมายร่วมกันยังไง ทั้งในเรื่องของผลลัพธ์ของงานที่อยากให้เกิดขึ้น แล้วก็พฤติกรรมการทำงานที่คาดหวัง และที่สำคัญคือทุกอย่างที่ตกลงกันเนี่ยจะต้องถูกบันทึกลงในแบบฟอร์มการประเมินอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะครับ เพื่อให้เคลียร์ๆตรงกันทั้งสองฝ่าย มาถึงส่วนที่ สาม กันแล้วค่ะ ส่วนนี้แหละครับที่มีรายละเอียดเยอะที่สุดเลย นั่นก็คือขั้นตอนในช่วงท้ายของการประเมิน ที่ผลคะแนนของเราเนี่ยจะเดินทางจากโต๊ะหัวหน้า ไปจนถึงมือของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเลยทีเดียว ด่านแรกเลยนะครับ คือการประเมินจากผู้ประเมินโดยตรง ก็คือหัวหน้าเรานั่นแหละครับ ในขั้นนี้เนี่ยตัวพนักงานจะต้องเอาหลักฐานความสำเร็จของงานมาโชว์ จากนั้นหัวหน้าก็จะให้คะแนนตามข้อตกลงที่เราทำกันไว้ตั้งแต่แรกเลย เสร็จแล้วก็จะแจ้งผลให้เราทราบแบบตัวต่อตัวเลยนะครับ ก่อนที่จะรวบรวมผลทั้งหมดเนี่ยส่งไม้ต่อไปยังด่านที่ สอง คือคณะกรรมการกลั่นกรองครับ พอมาถึงด่านที่สองนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการกลั่นกรอง ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้จะถูกแต่งตั้งขึ้นมาอย่างเป็นทางการเลยนะคะ หน้าที่หลักของเขาคืออะไร คือการมานั่งดูผลการประเมินของพนักงานทุกคนเลยครับ เพื่อให้แน่ใจว่าการให้คะแนนเนี่ยมันยุติธรรมนะ มันโปร่งใสนะ และใช้มาตรฐานเดียวกันหมดทุกคน พูดง่ายๆ คือเป็นกรรมการกลางคอยคุมเกมนั่นเองครับ และแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายครับ คือการอนุมัติโดยผู้บริหารสูงสุด หลังจากที่คณะกรรมการกลั่นกรองพิจารณาเสร็จแล้วนะครับ เขาจะเสนอผลคะแนนทั้งหมดเนี่ยให้ท่านนายกอบต เป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบเป็นลำดับสุดท้าย พอท่านอนุมัติปุ๊บ งานก็จะถูกส่งต่อไปที่ฝ่ายการเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดทำเป็นบัญชีรายชื่อตามลำดับคะแนน เอาไว้ใช้ในการบริหารงานบุคลากรต่อไป เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการครับ ทีนี้พอเราเห็นภาพรวมกระบวนการทั้งหมดแล้ว เรามาทำความรู้จักกับตัวละครสำคัญสำคัญในเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าครับ ว่ามีใครบ้าง และแต่ละคนทำหน้าที่อะไรกันแน่ ถ้าจะนับกันจริง ๆ นะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลักๆ เลยเนี่ยมีอยู่ ห้า ส่วนด้วยกันครับ หนึ่ง เลยก็คือตัวพนักงานเอง สอง คือผู้ประเมินหรือหัวหน้าของเรานั่นแหละครับ สาม คือคณะกรรมการกลั่นกรอง สี่ คือท่านนายกอบต ซึ่งเป็นผู้อนุมัติคนสุดท้าย และ ห้า ก็คือ พี่ๆฝ่ายการเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเรื่องเอกสารและประสานงานต่างๆ จะเห็นว่าทุกคนมีบทบาทและทำงานเชื่อมโยงกันหมดเลยครับ แล้วอาจจะมีคนสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วบทบาทของผู้ประเมินกับคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ย มันต่างกันยังไง อธิบายง่าย ๆ แบบนี้ครับ ผู้ประเมินหรือหัวหน้าของเราเนี่ย เขาจะโฟกัสที่ผลงานของเราคนเดียวเลย เทียบกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่คณะกรรมการกลั่นกรอง เขาจะมองภาพที่ใหญ่กว่านั้นครับ คือมองทั้งระบบเลย เพื่อให้แน่ใจว่าการให้คะแนนของหัวหน้าทุกคน ทุกแผนกเนี่ย มันเป็นมาตรฐานเดียวกันและยุติธรรมจริง ๆ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือ แล้วถ้าเราเกิดมีข้อสงสัย หรือว่าไม่เห็นด้วยกับผลการประเมินล่ะ เราจะทำยังไงได้บ้าง มีช่องทางไหนให้เราไปยื่นเรื่องร้องเรียน หรือสอบถามได้หรือเปล่า แน่นอนครับว่ามีช่องทางที่เป็นทางการรองรับอยู่ตามข้อมูลเลยนะครับ เราสามารถไปร้องเรียนได้หลายที่เลย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมที่มีทั้งในระดับตำบล อำเภอ หรือจังหวัด หรือจะไปที่คณะกรรมการพนักงานส่วนตำบล ของจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ หรือถ้าอยากจะคุยโดยตรงเลย ก็มีเบอร์สายตรงถึงท่านนายกอบต คุณประยูรอุดสิงห์และท่านปลัดอบต คุณสุไก่ผลนาค ตามเบอร์โทรศัพท์ที่เห็นอยู่นี้ได้เลยครับ ถ้าจะให้สรุปหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยนะครับ เป้าหมายหลักของกระบวนการประเมินผลทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อสร้างระบบการทำงานที่มันมีมาตรฐาน โปร่งใส ตรวจสอบได้ และที่สำคัญที่สุดคือ มีความเป็นธรรม เพื่อให้ทุกคนได้รับการประเมินอย่างเท่าเทียมกันนั่นเองครับ และทั้งหมดนั้นก็คือภาพรวมของกระบวนการประเมินผลการปฏิบัติงานของอบตสร้างถ่อครับ เมื่อเราได้เห็นแผนที่ทั้งหมดแบบนี้แล้ว เข้าใจทุกเส้นทางอย่างชัดเจนแล้วคำถามสำคัญสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้กลับไปคิดก็คือ เราพร้อมสำหรับการประเมินครั้งต่อไปแล้วหรือยังครับ